เรื่องราวที่ผมรับฟัง เขาก็บอกว่าไอ้หนุ่มเอ้ยเองจะขึ้นไปด้านบนคนเดียวเหรอ แน่ใจนะที่จะไปด้านบนคนเดียว กุศโลบายหรือว่าเป็นเรื่องราวที่ป้องกันเนี่ยคนไปแย่งหน่อไม้หรือว่าไปหาเห็ดไปหาของป่าอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เจอกับตัวเองเนาะเขาก็บอกว่าพื้นที่ข้างบนนะมันเป็นเหมือนที่ซ่องสุมของโจรหรือว่าการทำผิดกฎหมายในสมัยก่อน จนถึงปัจจุบันด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าเหตุการณ์ต่อจากคลิปเดินป่าตอนที่ 117 ตามคำร้องขอของพี่ๆ FC ทุกท่าน ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ รบกวนสละเวลา 2-3 วินะ กดไลค์คลิป กดติดตามนะฮะ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ JPC ช่องเดินป่าคนเดียวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเท้าความนะครับของคลิปตอนที่ 117 พี่ๆบางท่านเนี่ยเข้ามานะครับยังไม่ได้ดูเนาะ ใครอยากดูเต็มๆเนี่ยเข้าไปดูก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ หรือว่าจะฟังเรื่องราวที่ผมเล่าก่อนก็ได้นะครับ คือคลิป 117 นะครับเป็นคลิปที่ผมตั้งใจจะไปหาหน่อไม้นะครับจากคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยไปหาเนาะ คลิป 117 เนี่ยผมก็ไปหาอีกพื้นที่หนึ่งเพราะว่าพื้นที่เนี้ยค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อไม้จะเยอะ หรือว่าพูดกันตรงๆก็คือไม่ค่อยมีใครขึ้นนะฮะมันมีเรื่องราวบางอย่าง เป็นเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่กล้าขึ้นไปนะครับวันนั้นผมก็ไม่รู้คิดยังไงเนาะขึ้นไปจังหวะตอนที่กำลังจะขึ้นไปนะครับฝนก็ตกมาพอดีเนาะโชคดีที่มีเสื้อกันฝนเสื้อปันโจนะครับสิ่งที่ยากในการเข้าไปของวันนั้นนะครับนั่นคือทางเข้านะที่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่โซนไหนนะแต่รู้ว่าบริเวณภูเขาโซนนี้นะครับมันมีหน่อไม้เยอะนะครับถ้าพี่สังเกตนะครับจะมีอยู่ช่วงนึงเนาะตอนที่ผมเจอทางตันนะครับทางน้ำเนี่ยตอนนั้นก็เป็นป่าตันเลยครับกว่าจะหาทางเข้าไปในพื้นที่ที่มีหน่อไม้เยอะได้อีกชั้นนึงเนี่ยก็ค่อนข้างยากผมก็เข้าไปแล้วก็ได้หน่อไม้มาพอสมควรนะครับคิดว่าจะกลับนะครับคิดว่าจะกลับเลยแต่พลาดท่านะครับไปหลงในกอไผ่อีกโซนนึงเวลาเดินออกมาครับมันทะลุป่าหนานะเขาเรียกยังไง มันเป็นป่าหนาผมก็ตัดเข้าไปแล้วคราวนี้มันก็หลงไปเลยเวลาผมรู้ว่าหลงนะครับผมก็จะพยายามเดินกลับมาที่เดิมนะพอผมย้อนกลับเข้าไปทางที่ผมมานะครับปรากฏว่าผมจำทางไม่ได้นะครับนี่คือข้อเสียนะครับที่มาในพื้นที่ป่าพื้นที่ใหม่แล้วผมไม่ระมัดระวังตัวเองนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาคือสิ่งที่ผมจะต้องพบเจอนั่นก็คือการหาที่พักผ่อนการหาทางออกการเอาชีวิตรอดนะครับในพื้นที่นั้นโชคดีนะครับผมเดินเดินไปเนี่ยแล้วไปเจอร่องรอยนะครับเป็นเหมือนทางสัตว์หรือว่าทางคนหรือเปล่าที่มีการตัดต้นไม้ไว้แต่ว่ารอยเนี่ยมันเก่ามากนะครับเก่าแบบดำเลยครับเชื้อราขึ้นแล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินไปตามทางนะจังหวะที่เดินไปตามทางเนี่ยก็ไปเจอเหมือนร่องรอยเศษร่องรอยของเพิงพักนะฮะที่มีสังกะสีแล้วก็มี ไม้แก่นผุพังอะไรประมาณนี้ แต่ยังไม่เป็นลักษณะบ้านนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะเดินไปเนี่ยออกจากพื้นที่นั้นนะครับ ผมได้ยินเสียงคนกู่นะ กู่ร้องมู้ครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่าหูฝาดเฮ้ยใครอะไรเงี้ยนะไม่น่าใช่มั้งเราคงจะแบบคิดไปเองอะไรเงี้ยครับพอครั้งที่2นะผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะได้ยินและได้ยินนะครับจากคอมเมนต์เนาะพอครั้งที่2เนี่ยมันได้ยินชัดเจนแล้วจังหวะนั้นนะผมคิดว่าเป็นคนเปล่าเฮ้ยเป็นใครหรือว่าเป็นคนที่อาจจะมาหาหน่อไม้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เดินขึ้นไปตามเสียงนะปรากฏว่าไปเจอบ้านร้างนะครับผมก็ไม่ได้เข้าหรือว่าขึ้นไปสำรวจด้านบนนะครับผมก็สำรวจแค่บริเวณโดยรอบบอกตรงนะครับว่า ไม่กล้าขึ้นไปนะ กลัวนะครับกลัวนะแล้วเราไปคนเดียวด้วยอาวุธของผมนะครับคือมีดบาง สาเหตุที่ไม่ได้เอามีดเดินป่าไปเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้จะไปนอนค้างคืนหรือว่าจะไปฟันไม้ฟันอะไรที่มันหนักขนาดนั้นนะครับไปแบบทำมาหากินอะไรอย่างนี้ไม่ได้เอามีดเดินป่าไปเนาะอันนี้ก็คือข้อเสียที่ผมจะต้องปรับปรุงนะครับขอบคุณคำแนะนำทุกข้อความเลยอีกหนึ่งครั้งจากนั้นเนี่ยผมสำรวจโดยรอบเนาะเห็นบันไดนะเก่ามากนะครับเรียกว่าไม่น่าใช่บ้านคนนะครับหลังจากที่พี่ๆ FC เนี่ยคอมเมนต์มาบอกมีคนอยู่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าดูบันไดดูอะไรแล้วคนไม่น่าจะอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมเดินลอดไปใต้ถุนเนี่ยเนาะกะว่าจะทะลุไปหลังบ้านนะกำลังจะทะลุหลังบ้านนะครับผมได้ยินเสียงเหมือนตุ๊บ เสียงเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยร่วงภายในบ้านเนี่ย ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยยอมรับนะวิ่งนะครับวิ่งเลยวิ่งแบบเกือบป่าราบนะครับเอามีดไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเอากล้องเนาะแล้วก็รีบขนย้ายขนกล้องขนอะไรเนี่ยออกมานะครับออกมาแล้วก็ตัดไปเลยเพราะว่าแบตผมเนี่ยมันใกล้จะหมดเนาะหลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็พยายามหาทางออกนะครับจนมันมืดแล้วครับคิดว่าโอเคคืนนี้ยังไงก็ออกไม่ได้แล้วพอผมรู้ตัวว่าผมออกไม่ได้เนี่ยผมจะไม่พยายามที่จะดันทุลังนะครับรีบหาที่พักหาต้นไม้หาอะไรที่สามารถนอนพักผ่อนได้ในระยะเวลา1คืนผมก็รีบก่อไฟนะครับจริงๆผมเผาหน่อไม้กินนะครับจากนั้นก็ปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาบนต้นไม้แล้วก็ก่อไฟทิ้งไว้นะครับทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมไปพบเจอแต่เรื่องราวที่ผมได้รับฟังนะ อันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ทุกท่านสนใจและผมก็สนใจมากเลยนะเป็นเรื่องราวที่ผมรับฟังนะไม่ได้ไปพบเจอนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่ผมรับฟังเขาก็บอกว่าไอ้หนุ่มเอ้ยเองจะขึ้นไปด้านบนคนเดียวเหรอแน่ใจนะที่จะไปด้านบนคนเดียวผมก็บอกว่าผมเนี่ย คือ ไม่ได้บอกตัวเองเก่งนะครับแต่ว่า ผมสามารถที่จะเอาตัวเองรอดได้อะไรอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ ป่าที่น่ากลัวอะไรผมคิดว่ามันไม่มีอะไรครับคิดว่ามันเป็นกุศโลบายหรือว่าเป็นเรื่องราวที่ป้องกันเนี่ยคนไปแย่งหน่อไม้หรือว่าไปหาเห็ดไปหาของป่าอะไรพวกนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เจอกับตัวเองเนาะเขาก็บอกว่าพื้นที่ข้างบนนะมันเป็นเหมือนที่ซ่องสุมของโจรหรือว่าการทำผิดกฎหมายในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาว่ามีการขนยาขนอะไรกันบริเวณนั้นแล้วมีการสร้างบ้านพักเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะมีคนอยู่แล้วก็เหมือนว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไปเนี่ยแล้วก็จะถูกคนที่เขาอยู่ด้านบนนะครับไล่ลงมาเหมือนไม่ค่อยอยากให้รู้เห็นอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ ด้วยที่แบบเหมือน เขามีอาวุธมีอะไรที่มันผมจะเรียกยังไงจะเรียกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนมันก็ไม่น่าใช่นะครับมันก็พอจะมีกฎหมายอยู่เนาะผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากนะครับเนาะด้านบนเนี่ยเคยมีคนอยู่อะไรอย่างนี้แล้วป่าผืนนี้เวลาคนเข้ามานะครับ ค่อนข้างที่จะหลงบ่อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างบังตาปิดตาเราหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะพื้นที่ที่คนขึ้นไม่บ่อย คนขึ้นไม่บ่อยไงครับแล้ว เวลาคนแปลกถิ่นมาหรือว่าคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเส้นทางนะครับประจวบเหมาะกับได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ไปด้วยนะทำให้เกิดอาการหลงป่าหรือว่าคิดไปเองอะไรประมาณนี้อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเขาบอกว่าเคยมีคนตายด้านบนด้วยเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนมันมีเรื่องราวมากมายนะครับเกี่ยวกับพื้นที่นี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมเข้าไปได้ไงนะจิตใจตอนนั้นเนี่ยมันคิดแต่ว่าโอเคหาหน่อไม้มาทำกินเสร็จก็ขายหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้คิดว่าจะโอ้ไปขโมยไปหรือว่าไปแบบไปกอบโกยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเอามาไม่ไหวแล้วนะฮะคนเดียวเนาะเอามาเต็มที่ก็ได้แค่1เป้1ย่ามเนาะแค่1ย่ามเนี่ยจริงๆมันก็หนักแล้วนะครับเราเอาลงมาแย่แล้วเอาพอกินก็พอแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนว่าผมคิดว่าผมเอามาเกินนะผมก็เลยเอาวางไว้ที่เดิมคิดว่าเรื่องราวที่ผมไปเอามาเขาเรียกอะไรเอามาเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผมหลงป่าเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ผมต้องควบคุมตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับบางทีผมอาจจะคิดมากเกินไปเนาะเวลาเราอยู่คนเดียวส่วนเรื่องผืนป่าที่มัน ลี้ลับที่มันยังมีอะไรซ่อนอยู่นะครับผมก็เสียวๆเหมือนกันนะบอกตรงมีหลายท่านให้ผมเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะผมก็ยังชั่งใจอยู่แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปยังไงดีจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับแล้วเราจะนอนค้างคืนได้หรือไม่เนาะเพราะว่าพื้นที่นี้มันเป็นเหมือนพื้นที่ชุมชนเก่าหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่นะครับดูก็รู้เนาะว่ามีการสร้างบ้านนะครับแล้วเป็นไม้เนื้อดีด้วยสรุปภาพรวมนะครับก็คือบรรยากาศไม่ค่อยน่าเข้าไปเนาะ <laughs> พูดตรงไม่ค่อยน่าเข้าไปนะครับแต่ก็ทุกท่านลองขอมาอาจจะมีการเข้าไปเนาะส่วนเรื่องที่ผมออกมาได้ยังไงนะคืนนั้นบอกตรงครับรับยากนะในสภาพแบบนั้นเนาะกับสิ่งที่เราต้องเจอนะครับพยายามเอาชีวิตออกมาให้ได้ผมก็เดินลงมานะครับเดินลงมาตัดลงมาเลยเจอป่าเจออะไรผมก็ถางคือลุยหนามเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หนามเกี่ยวหนามเล็บเหี่ยวหนามเยอะนะใครเคยไปหาหน่อไม้นะครับจะรู้นะว่าหนามมันเยอะมากแล้วประจวบเหมาะกับเสียงเหมือนได้ยินเสียงรถเสียงอะไรผมก็พยายามเดินนะครับเดิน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 ออกมาจนมาเจอชาวบ้านนะชาวบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็ยิ้มให้เขาก็ยิ้มให้นะครับผมก็ไม่ได้บอกอะไรเขาว่าผมไปเจออะไรมาเงี้ยแล้วกลับบ้านมานะครับอย่างปลอดภัยโอเคครับคลิปนี้อาจจะพูดวกไปวนมาสักหน่อยนะครับต้องขออภัยเนาะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสบายแล้วบอกตรงสังเกตตาแดงๆนะครับแพ้อาหารพวกอาหารทะเลนะครับนิดหน่อยจะแพ้ช่วงเวลาที่ร่างกายผมอ่อนแอนะแล้วเวลาไปกินอาหารทะเลเนี่ยมันจะแพ้แต่ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงเนี่ยกินได้นะครับก็โอเคท่านใดคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเนี่ยหายข้องใจนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามนะเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ